ตัวนั้นครับ ปลาอีไทยเลย สวัสดีครับ singkhon channel ครับ พาพี่พาน้องไปปักเบ็ดครับ เมื่อคืนนี่พี่น้องฝนแฮง บ่รู้เรื่องเลยครับ มาเบิ่งนาอีกทีหนึ่ง น้ำบักหลายหนึ่ง น้ำบ่ามาบักหลายหนึ่ง ก็เลยลองปักเบิ่งกันนะ เบ็ดเถื่อมันถืกครับ แต่ว่าปลาบ่อนบ่มีพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใด มีนี่แต่เหยื่อไส้เดือนนี่แหละมื้อนี้ มาลุยลองเบิ่งครับ เบ็ด 40 หลังครับ นาฝั่งหนึ่งก็ยังบ่แล้วครับ ฝั่งหนึ่งเขียวแล้วครับ หว่าน ฝั่งหนึ่งดำเอา ไปนาเจ้าของครับมื้อนี้ ฝนลงเม็ดนำพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนครับมื้อนี้ เบ็ดมื้อนี้มี 40 หลังครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง บ่รู้สิมีปลาหรือบ่ แฮงครับ พุ้นนะครับ น้ำเต็มหนึ่ง เอา สิมีโตให้เบิ่งบ่ ก็สิใส่เลาะไปนี่แหละครับ อันนี้นาเพิ่นดำใหม่ครับ บ่รู้สิมีปลาบ่ เพราะว่าน้ำมันเข้ามาจากซ่อมพุ้น พุ้น น้ำเต็มหมดเลย ลองเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิมีบ่ ตามเป็นตัวแล้วครับ มื้อนี้มีเหยื่อไส้เดือน ปักเลย บ่รู้สิมีปลาบ่มีปลา ลองเบิ่ง ใส่มาหลายหลังแล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าสิถืกบ่ถืก น้ำใสๆ ครับ นี่ ในหลังนี้ก็ได้ เอาอย่างครับ เหลืออยู่ประมาณเกือบ 20 กว่าหลัง นี่หลังนี้ น้ำขึ้นใหม่ครับ บ่รู้ว่ามันสิมีปลาบ่ เนี่ยก็ไส้เดือนครับมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งครับ น้ำใหม่ เถื่อปลามันแล่น บัดนี้สิไปที่บัดนี้ น้ำแดงๆ คือน้ำใหม่ครับ น้ำมันขึ้นมาจากห้วยพุ้น ปลาก็น่าจะขึ้นมานะ ผมคิดเอง <laughs> ตามเบิดตัวเลยครับ ลุยครับ ตามใส่ตัวเบ็ดเลยครับ ตามเบิดตัวเลย เดี๋ยวปลาเบิดนั่น ปักลงไป นี่ จักสิหมานบ่หมานแล้วครับ ไปต่อครับ จับเขียดตำกันนะ อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว นี่ จะตามไปหลังท้ายเลยพี่น้อง เดี๋ยวย่างกลับอันนี้ อันนี้ก็หลังหนึ่งครับ เอาไว้มืดซุ่มหมดแล้วพี่น้อง น้ำดำ น้ำออกดำๆ พุ้น มันถึงจะมายาม จักสิเป็นจั่งใด คือบ่เนาะ เบ็ด 40 หลังพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเบ็ดผมเฮ็ดใหม่ ตะขอมันขึ้นสนิมหมดละ โอ้ ยังได้เปลี่ยนใหม่อยู่ดอก เดี๋ยวย่างกลับไปเบิ่งทางนี้นะพี่น้อง เนี่ยมันหลอนเบิดแล้ว ปลาน้อยกินเบิดแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ จักสิได้ครับ เอาไว้ตอนแลงๆ ครับ มายามเบิ่งว่าสิมีโตบ่ น้ำใหม่ครับ น้ำใหม่ มีก็ได้ลุ้นครับ บ่มีก็บ่เห็นครับ เอา มีโตก็ได้ลุ้นครับ บ่มีโตก็มืดซุ่มแล้วพี่น้อง บ่ได้ลุ้น ยามเบ็ดครับ เอาฉมวกมานำ จักสิได้เห็นโตอยู่มื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่ง เอา ไปเบิ่งกันดูครับ กล้าเพิ่นยังดำหมดแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนี้น้ำสีแดง ฝั่งนี้น้ำใสจักหน่อย ฟังเสียงเขียด หลอนเบิดแล้ว โอ้ย หลอนเบิดแล้ว โอ้ย หลอนเบิด บ่ถึก แน่ บ่ถืกอีกแล้ว โอ้ บ่หลอนหลัง มีเด็กครับหลังนี้ครับ โอ้ กอดใส่มันเลย ปลาขาว โอ้ย เกาะขี้ เอ้ย เก็บครับ <laughs> ขาวน้อย บ่ถืกจักหลังพี่น้อง มาเบิ่งปลาสิได้ นี่ ปลาก็ได้ ตายซ้ำ ซ้ำอีกแหละมื้อนี้ <laughs> โคตรเนาะ มีแต่น้ำ ปลานี่ใส่มองเอาก็ได้เด้อ บ่มาใส่เบ็ดดอก โอ้ย ร่อนดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่กิน งึดหลาย เอา สิถ่ายยายมันอีกรอบหนึ่งก่อน บ่ซั้นก็สิไปก้านปลาถ่าครับ ก็สิกลับมาครับ เอา ไปหาก้านปลาต่อพี่น้อง โอ้ หลายขนาด แม่นเบิดเลยนี่ครับ เนาะ แดงจึ่งขึ่งเลย โอ้ ปลาลูกคอก แม่มันอยู่แถวนี้แหละ แต่ก็สิบ่กวนมันดอกครับ ให้มันใหญ่ น้อย ปลาบ่ได้ก็เอาหอยครับ <laughs> หอย น้ำใสๆ นี่ โอ้ ตัวนั้นครับ ปลาอีไทยนี่ <laughs> ไทยครับ เก็บพี่น้อง ปลาบ่ถืกเบ็ดก็ได้